รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสววิมลกานต์ โกสุมาศบอกว่าบอร์ด เอส เอ็ม อี ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้มอบหมายให้หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางแก้ไขกฎหมายส่งเสริม เอส เอ็ม อี หลังจากย้ายจากกระทรวงอุตสาหกรรมมาสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูแลผู้ประกอบการรวมทั้งแก้ไขหลักเกณฑ์การใช้เงินจากกองทุนร่วมลงทุนหรือ Venture Capital ซึ่งมียอดเงินเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท สำหรับยอดส่งออกสินค้า เอส เอ็ม อี ในช่วง สิบ เดือนตั้งแต่มกราคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและคาดว่าปีนี้ จี ดี พี ของ เอส เอ็ม อี จะขยายตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ทำให้ จี ดี พี ของ เอส เอ็ม อี ขยายตัวเพียงแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์